สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดมินกร Samurai Thailand คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับสำหรับมือใหม่เนาะควรเลือกซื้อดาบแบบไหนนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายสั้นๆให้ชมนะครับว่ามือใหม่นะครับเริ่มจากไม่เคยจับดาบเลยนะเนาะแล้วก็จะมาจับดาบนะครับเป็นเริ่มจากแบบไหนนะดูดาบยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับโอเค มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคครับผมเริ่มจากร้านขายดาบนะครับจะมีดาบหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กตัวถูกนะราคาตั้งแต่พันกว่าบาทนะครับพันต้นๆนะครับจนถึงหลักหมื่นนะครับจนถึงหลักหมื่นเนาะแล้วก็ยังมีถึงหลักแสนก็มีนะครับนะเราจะดูได้ยังไงว่าดาบเล่มเนี้ยราคามันสมควรอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนาะแล้วก็สเปคดาบแบบนี้ราคาไม่เกินเท่าไหร่นะครับมือใหม่นะครับควรจะดูเป็นนะครับสำหรับมือใหม่เนาะจะได้ไม่โดนหลอกนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับจาก เห็นไหมครับดาบโดยปกติแล้วมันจะมีหลายรูปแบบเลยเราดูบทแบบนี้มันก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับนะเราจะไม่รู้ว่าตัวเนี้ยสเปคเป็นอะไรราคาเท่าไหร่นะครับนอกจากเราจะจับดูจริงๆนะครับเข้ามาดูใกล้ๆเลย สำหรับมือใหม่นะมือใหม่มันก็จะมีดาบที่เป็นตัวราคาถูกนะครับราคาถูกก็จะเป็นของพวกนี้นะครับอย่างพวกนี้นะครับใบดาบมันก็จะออกแนวแบบนี้เห็นไหมให้สังเกตได้เลยว่าพวกเนี้ยดาบราคาไม่ควรที่จะเกิน 1,800 นะครับราคาไม่ควรที่จะเกิน 1,800 นะครับพวกนี้นะถ้าหาซื้อนะครับไม่ควรที่จะเกิน 1,800 ถ้าเกินกว่านี้แพงแน่นอนนะครับ นี่เลยนะครับส่วนสเปคใบดาบนะครับใบดาบมันก็จะเป็นเหล็ก 1060 โรงงานนะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นฮาร์มอนเทียมนะครับส่วนมากก็จะทำหนึ่งร่องเลือดมาเปิดคมมาเรียบร้อยนะครับแบบนี้มันเปิดคมมาเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับแต่ถ้าจะรับคมเพิ่มนะครับรับคมเพิ่มก็รับได้นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับเหล็กมันรักษาคมไม่ค่อยดีนะครับเนาะเพราะว่าเหล็กมันคุณภาพที่ต่ำลงมานะครับ นี่เลยมันก็จะมีหลายรูปแบบเนาะอย่างเป็นพวกอนิเมะก็มีนะครับงานอนิเมะก็มีประมาณนี้เห็นไหมให้สังเกตที่ใบดาบนะครับ ใบดาบจะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ว่าเล่มไหน เห็นไหมมันจะเป็นฮาร์มอนเทียมแล้วก็มีหนึ่งร่องเลือดเหมือนกัน ทุกเล่มนะครับทุกเล่มนะ จะสเปคแบบเดียวกันหมดเลย นะครับพวกเนี้ยมือใหม่เล่นได้มือใหม่เล่นได้เอาไปหัดเล่นนะครับเริ่มต้นมา เริ่มต้นควรจะใช้ดาบพวกนี้นะครับ นี่เลยราคาก็จะประมาณพันต้นๆนะครับไม่เกิน 1,800 นะพันต้นๆไม่เกิน 1,800 ประมาณนี้โอเคต่อไปนะครับ step ต่อไปเราควรจะไปที่เหล็ก1060แท้นะครับเหล็ก1060แท้คุณสมบัติคือมันจะมีความยืดหยุ่นและก็ใบดาบค่อนข้างที่จะแข็งครับแข็งขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะใบดาบเหล็ก1060แท้ก็จะประมาณไหนเดี๋ยวผมดูให้ ดูก่อนดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ1060แท้อันนี้ตัวนี้ไม่ใช่1060แท้ตัวนี้เป็นโรงงานอยู่นะครับ แป๊บนึงหาก่อน ตรงนี้ ดูตัวนี้เหล็ก1060แท้นะครับ กระเบนนะครับหนังกระเบนจะเป็นกระเบนแท้แล้วนะครับกระเบนแท้แล้วเนาะเพราะว่าตัวโรงงานนะครับปกติมันจะเป็นแค่กระเบนเทียมนะครับวัสดุก็จะทำมาจากอลลอยราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ใบดาบนะครับใบดาบจะเป็นแบบ ไม่มีฮาร์มอนนะไม่มีฮาร์มอนแต่เห็นไหมครับมันจะมีรอยชุบแข็งนะครับคล้ายๆกับฮาร์มอนลายตรง เหมือนกับสปริงเลยนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีรอยชุบแข็งนะครับตัวนี้คือชุบคมแข็งมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเอาไปฟันได้สบายๆ พวกนี้รับคมกดกระดาษได้เลยนะครับพวกนี้รับคมกดกระดาษได้เลยนะครับราคาก็อยู่ที่ 2,400 บาทนะ 2,000 2,200 นะครับ 2,400 ประมาณนี้นะครับไม่ควรที่จะเกิน 2,600 นะครับสำหรับ1060แท้นะครับไม่ควรที่จะเกิน 2,600 นะครับประมาณนี้ 2,200 2,400 2,600 ประมาณนี้สำหรับ1060แท้ส่วนรูปแบบของดาบก็จะมีหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นชิลาหรือว่าโคชิลาเอะนะครับตัวนี้เลยแล้วต่อไป step ต่อไปค่อยๆไปนะครับ step ต่อไปเล่นตัวไหน ก็ให้ไปเล่นสปริงนะครับสปริง9260นะครับสปริง9260ก็ ความแข็งความคมเท่ากับ1060แท้นะครับแต่ตัวสปริงจะมีคุณสมบัติที่เสริมขึ้นมาคือมีความยืดหยุ่นสูง มีความยืดหยุ่นสูงมาทดสอบให้ดู สปริงจะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ แบบนี้เลยก็แล้วกัน นี่นะครับเห็นไหมสปริงจะมีความยืดหยุ่นสูง สามารถงอแล้วก็คืนรูปทรงได้ นี่นะ เนี่ยงอแล้วก็คืนรูปทรงได้ เห็นไหม อันนี้นะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มหัดฟันไม้ไผ่ เริ่มหัดฟันของแข็งๆนะครับหัดฟันไม้พงไม้ไผ่พวกนี้นะครับเพราะว่า พวกไม้ไผ่นะครับมันมีความแข็งแล้วก็มีแรงต้านสูงนะครับเวลาฟันไม่เป็นนะครับฟันไม่เป็นเอาข้างโดนหรือว่าจับดาบไม่แน่นนะครับดาบโอกาสงอสูงนะครับสปริงจึงเหมาะสำหรับคนที่เริ่มหัดฟันไม้ไผ่แล้ว ตัวนี้จะเป็น step ต่อไปนะครับเป็น step ต่อไปเลยนะครับแล้วก็ หลังจากสปริง แล้วจะ ลืมบอกราคาไปนะครับสปริงนะครับควรที่ราคาจะอยู่ที่ 2,900 นะครับ 2,900 ไม่เกิน 3,600 นะครับ 2,900 ไม่เกิน 3,600 นอกจากตัวไหนที่แต่งเพิ่มมาเยอะนะครับอย่างเช่นตัวนี้ อย่างเช่นตัวนี้สเปคใบดาบจะเป็นตัวสปริงหมดเลยแต่ตัวเนี้ยมันเสริม ซึบะมามันแพงที่ซึบะนะครับแพงที่ซึบะมาตัวเนี้ยอย่างตัวนี้ซึบะแพงนะครับก็ดูอย่างตัวนี้ ตัวนี้ราคา 3,200 นะครับสปริงเหมือนกัน 3,200 นะครับแต่ซึบะเป็นอลลอยนะครับตัวเนี้ยราคา 4,700 นะครับแต่ซึบะเป็นแบบทองเหลืองแบบดีนะครับเห็นไหมสเปคใบดาบเหมือนกันแต่ราคามันต่างกันที่วัสดุด้วยนะครับแต่ราคาโดยปกติแล้วควรที่จะอยู่ที่ 2,900 ไม่เกิน 3,600 นะครับสำหรับสปริง 920 นะครับ step ต่อไปจะเป็น T10 นะครับจะเป็น T10 เริ่มมา T10 แล้วนะครับ T10 คุณสมบัติหลักเลยคือมีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็คมดาบแข็งนะครับสามารถรักษาคมได้ดีสำหรับ T10 นะครับแล้วก็ T10 จะเป็นแบบไหนT10 ก็จะมีฮาร์มอนแท้แล้ว นะครับสเปคพวกนี้จะเป็นสำหรับสเปคคนที่ใช้งานจริงแล้วก็เหมาะสำหรับสะสม นะครับ ใบดาบมีความสวยเนาะแล้วก็รักษาคมดีคมแข็งฟันได้สนุกฟันได้มันๆนะครับขนาดดาบฝึกของผมก็ใช้ T10 นะ ราคาส่วนราคาก็จะอยู่ที่ แป๊บหนึ่งนะครับ พอดีรถมาเอาของ โอเคสำหรับ T10 นะครับราคาจะอยู่ที่ 3,900 ขึ้นไปนะครับ 3,900 ขึ้นไปจนถึงหลักหมื่นนะครับจนถึงหลักหมื่นนะ 39,000 40,000 50,000 ก็เคยทำมาแล้วนะครับสำหรับ T10 นะครับแต่มันจะมีแตกแยกออกไปอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นพวก T10 ตีทบนะครับ T10 โครงสร้างนะครับพวกฮอนซันไมอย่างที่เราเคยเอามารีวิวไปแล้วอย่างเช่นฮิตาซึระนะครับหรือว่าฮามอนคืนพายุนะอาราชิแบบเนี้ยนะครับมันก็จะมีราคาที่สูงขึ้นไปเนาะมันก็ราคามันจะขึ้นอยู่ตามความยากแล้วก็วัสดุของดาบแล้วก็การทำใบดาบนะครับยิ่งโครงสร้างยากๆนะที่ไม่เคยทำมานะครับราคาก็จะแพงหน่อยนะครับนะมันจะสูงตามโครงสร้างหรือว่า ตามวัสดุนั่นแหละนะครับเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับหลักๆนะครับหลักๆมือใหม่ที่ไม่เคยจับดาบเลยนะครับให้เน้นตัวราคาถูกก่อนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวราคาถูกนะครับมันถูกเลยเนาะราคามันถูกแล้วก็น้ำหนักมันได้น้ำหนักดาบจริงนะครับมันเป็นเหล็กอยู่แล้วนะครับเราสามารถลบคมนะย้ำว่าตัวถูกอ่ะเราสามารถลบคมเอาไปทำดาบฝึกก่อนทำไมถึงต้องทำดาบฝึกก่อนเพราะว่าเราไม่เคยจับดาบใช่ไหมถ้าเราไปจับตัวที่มันเป็นดาบมีคมนะครับ เราชักดาบไม่เป็นเก็บดาบไม่เป็นมันเกิดอันตรายได้นะครับแต่ถ้าเรา เอาตัวที่ถูกๆอ่ะเราไปลบคมแล้วก็เอาไปหัดชัก แล้วก็หัดเก็บ ใช่ไหมมันก็จะไม่เป็นอันตรายต่อตัวเองนะครับพอเราชำนาญแล้วเราก็ขยับขึ้นไปเป็นตัว 1060 แท้นะถ้าเอาตัว 1060 แท้ไปเราก็ไปหัดฟัน นะครับหัดฟันพวกขวดน้ำฟันไม้ไผ่ฟันต้นกล้วยพวกนี้ฟันได้สบายๆนะครับสำหรับ 1060 แท้แต่ถ้าเราจะฟันไม้ไผ่จริงๆจังๆแล้วให้ขยับไปเป็นสปริงนะครับให้ขยับขึ้นไปเป็นสปริง 9260 นะอย่างที่บอกว่าฟัน ถ้าเราฟันพลาดนะครับโดนของแข็งฟันพลาดปุ๊บใบดาบมันจะไม่งอนะครับแต่คมก็อาจจะมีเสียได้แต่เราสามารถรับคมได้อย่าลืมว่าเราสามารถแต่งคมมันได้นะครับไม่ว่าจะคมบิ่นคมยุบนะเราสามารถแต่งคมมันกลับมาได้นะครับเราก็ยังใช้งานได้ต่ออยู่นะครับแต่ถ้ามันงอแล้วเราจะทำให้มาเหมือนเดิม 100% อ่ะมันยากนะมันจะไม่เหมือนการรับคมนะครับส่วนงอนะ คือมันจะทำให้มาตรง 100% เหมือนเดิมอ่ะมันจะยากนะครับแต่ถ้าเรา รับคมเพิ่มให้มันกลับมาเหมือนเดิมเราก็สามารถใช้งานได้ต่อนะครับต่อไปถ้าเราใช้งานจนชำนาญแล้วนะฟันไม้ไผ่จนชำนาญแล้วฟันไม่พลาดแล้วรู้จักองศาของดาบจับดาบแบบว่าชักออกมาปุ๊บ รู้ละองศาของดาบประมาณนี้ฟันปุ๊บฟันทุกรอบนะครับฟันทุกรอบได้องศาประมาณเดิมทุกรอบนะครับขยับไปใช้ T10 เลยนะขยับไปใช้ T10 เลยเพราะว่า T10 เนี่ยรักษาคมได้ดีเราจะฟันได้บ่อยไม่ต้องรับคมเพิ่มบ่อย นะ ฟันได้เป็นปีนะครับฟันเป็นปีๆเลยแล้วก็ไม่ต้องรับคมเพิ่มนะครับอย่างผมใช้ดาบก็ใช้เล่มเดียวนะครับฟัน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 จนสนิมกินใบดาบก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะเพราะว่าผมใช้ T10 เหมือนกันนะครับดาบฝึกผมที่ลบคมผมก็ใช้ดาบเป็น T10 เหมือนกันนะเพราะว่าผมชอบน้ำหนัก ของ T10 นะครับมันได้น้ำหนักดาบจริงๆเลยที่เราใช้งานทุกวันนะครับมันจะได้ชินกับดาบเนาะโอเคส่วนใครที่จะสะสมจริงๆก็ให้เล่นตัวที่มัน พิเศษพิเศษพรีเมียมพรีเมียมไปเลยนะครับมันจะได้แบบว่าซื้อครั้งเดียวซื้อครั้งเดียวอย่าง ตีทบพันชั้นเนี่ยเราหาสเปคที่เราชอบจริงๆคืออยากได้สีดำสีดำล้วนออกแบบแนวโหดๆหน่อยนะฮะแล้วก็หาตัวตีทบพันชั้นมาสะสมเก็บไว้แล้วก็ข้ามไปอีกตัวไปรุ่นหนึ่งอยากได้ ฮามอนที่มันเหมือนกันนะครับอย่างพวกฮามอน สึนามิแบบเนี้ยที่เป็นลายคลื่นสวยๆนะฮามอนสึนามิฮามอน DG ดีครับ DG ก็เป็นฮามอนแบบคล้ายๆตัว X ประมาณนี้นะมันจะคล้ายๆตัว X นะครับหรือว่าเขาจะเรียกว่าเขามังกรนะครับหรือว่าเป็นพวก อะไรนะฮามอนคลื่นเล็กๆนะครับเป็นฮามอนคลาสสิกคลาสสิกนะคลื่นเล็กๆแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นพวกฮามอนลายตรงนะมันจะมีหลายฮามอนสามารถเก็บแบบละอย่างได้เลยนะครับเราสามารถเก็บแบบละอย่างได้เลยสายสะสมนะหรือว่าจะเป็นพวกฮิตาสึระนะครับฮามอนยุ่งๆเต็มใบดาบเลยโซจิฮามอนนะครับเป็นแบบฮามอน วุ่นวายวุ่นวายหน่อยนะครับขัดขุนมาออกมาสวยมากนะครับประมาณนั้นเนาะโอเคทีนี้ก็ยาวนะครับไหลไปเรื่อยๆละโอเคครับวันนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่เริ่มจากจับดาบเลยนะครับเราจะได้ดูเป็นนะว่าดาบราคาถูกควรที่จะอยู่สเปคประมาณไหนนะครับราคาจะอยู่ประมาณไหนเนาะแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปนะโอเคครับวันนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับอาจจะยาวนิดนึงนะใครรำคาญก็กดนิกนิกไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดท้ายนี้ครับใครที่ชื่นชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับใครที่อยากสนับสนุนก็กดโดเนทส่งดาวให้ได้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงๆครับสวัสดีครับ